สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของแอดทุกท่านนะคะ วันนี้มาอัปเดต พี่ซันนี่น้องเนเน่นะคะ ไปเยี่ยมน้องแพมค่ะ ขึ้นเทรนด์เว่ยป๋ออันดับ 4 ซันนี่เจิ้งไหนชินไปเยี่ยมแพมนะคะ โดยซันนี่ได้ลง IG ข้อความว่ากลับบ้านปลอดภัยนะจ๊ะน้องสาว Take care พร้อมกับแท็กน้องแพมแล้วก็น้องเนเน่ค่ะ ซึ่งน้องเนเน่เองก็ได้อัพ IG Story นะคะ มีคนได้กลับบ้านแล้วพร้อมกับภาพของน้องแพมแล้วก็พี่ซันนี่ค่ะ น้องแพมนะคะเป็นอีกหนึ่งศิลปินคนไทยในค่าย YGG ค่ะ เดบิวต์ในวง SiS ค่ะ จากการแข่งขันรายการ The Coming One Girl ค่ะ น้องแพมนะคะได้อัปเดตเว่ยป๋อด้วยหน้าตาอันสดใส ขณะที่กำลังเดินทางกลับไทยค่ะ น้องแพมบอกว่า นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ฉันจะเห็นพระอาทิตย์ตกที่จีน ฉันจะกลับมาอีก ตอนนี้ฉันจะกลับบ้านเพื่อพักผ่อนให้แข็งแรงขึ้น ขอโทษที่ทำให้บางคนผิดหวัง ฉันจะรักตัวเองมากขึ้น ขอบคุณจีนที่สอนฉันหลาย ๆ อย่าง บางอย่างฉันทนไม่ไหวจริง ๆ ฉันจะคิดถึงคุณ รอฉันกันด้วยนะ ซึ่งแฟนคลับก็ต่างขอให้น้องเดินทางปลอดภัยและให้กำลังใจน้องพักผ่อน ให้เต็มที่ค่ะ นอกจากข้อความบนเว่ยป๋อก็มีข้อความในทวิต วันนี้นะคะน้องแพมก็ได้โพสต์ข้อความลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวค่ะ บอกว่าแพมอยากขอขอบคุณแฟนๆของแพมทุกคนและคนอื่นๆที่ได้เข้ามาให้กำลังใจแพมนะคะ พวกเราอาจจะไม่เคยได้เจอกัน แต่ทุกคนได้ต่อชีวิตคนคนหนึ่งให้สดใสขึ้นและดำเนินต่อไป คำพูดและน้ำใจจากทุกคนมันคือสิ่งที่ช่วยเหลือแพมอยู่นะคะ ขอบคุณจากใจจริงที่
ช่วย
ส่งสิ่งดีๆ ให้คนคนหนึ่งที่เกือบจะไม่เห็นค่าตัวเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ น้องแพมก็ได้มาเปิดเผยในทวิตเตอร์ส่วนตัวค่ะว่า ตอนนี้น้องกำลังป่วย เป็นโรคนอนไม่หลับวิตกกังวล และซึมเศร้านะคะ ซึ่งกำลังเข้ารับการรักษากับแพทย์อยู่ค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาอัปเดตโซเชียลเท่าไหร่นัก แต่ก็กำลังรักษาตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ เมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะคะ เป็นวันเกิดของน้องแพมค่ะ น้องก็ได้มาโพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวค่ะ บอกว่าขอบคุณสำหรับกำลังใจของทุกคนนะคะ แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ใครบางคนผิดหวัง วันนี้วันเกิด 24 ปีของแพมดีใจที่ยังอยู่ทัน ได้รับความรักจากทุกคนเยอะแยะเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจ ให้หัวใจแพมสามารถเต้นต่อไป แพมจะค่อยๆรักษาหัวใจดวงนี้อย่างสุดความสามารถนะคะ ยังไงแอดก็ต้องขอให้น้องแพมเดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็กลับมาสดใสร่าเริงร้องเพลงในสิ่งที่น้องแพมรักนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้นะคะหากมีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ข้อมูลจากคลิปนี้นะคะมาจากเพจติ่งจีน ทวิตเตอร์ของน้องแพม แล้วก็ทวิตเตอร์ของแฟนคลับน้องแพมแล้วก็เว่ยป๋อน้องแพมค่ะ ขอบคุณค่ะ